เดี๋ยวเดือน 10 เดือน 10
เดือน 10 เดือน 10 เพิ่นมาผูกแขนแล้วเพิ่นจั่งเอาไปนำเลย
เอาไปเด้
เออ
เดี๋ยวเดือน 10 มา
เออ อายไปแล้ว ไปอายเด้ ไปมันมีความฮู้ความห่างเด้
แม่น
บ่ได้เป็นเพิ่นก็บ่สอนเอาได้
ใส่ลงมาเบิ่งแหน่ ผู้นี่ โอ้ คือกันนี่ ได้ยืนคู่สิพี่ โอ้ คืออยู่ด้วยนี่ ใส่เอามือออกกันนะ เออ ครับ คือกันดีๆ ครับ โอ้ แต่ฮักอีหลี สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ
ครับ มื้อนี้มา พาพี่นัทมาบ้านกุดชุมครับ พี่นาเฮียนแม่เพิ่น พ่อ นี่พ่อ
แต่แม่ก็ทุกข์ยากลูกเอ้ย เฮือนกัน
ครับผม
ไปเฮ็ดแต่งกินตัวครับ ซื้อแนวกินมาบักหลายหนึ่งพุ้นน่ะ ไป มันจะค่ำ เออ โอ้ นี่ครับ หมูจีดครับ พุ้นน่ะ หลายโตครับ นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเบิ่งบ้านเพิ่นนะครับนี่
จนว่าแม่พักอยู่ที่โน่นเหรอ
ฮะ
แม่นอนอยู่ที่โน่นเหรอ
แม่นอนอยู่ที่นู่นน้องเลยพูด
อ๋อ
เออ ตอนนี้นะแม่มา มาอีนี่มาแม่มา
อ๋อ
ตกแลง ตกแลงแล้วคนกลับมา
แม่
แม่สิกลับมาบัดผลอันยามแลง
นี่แม่เพิ่นครับ สบายดี
โดย
นี่ครับแม่
สบายดีลูก
ยังหนุ่มๆ อยู่เนาะ
อายุ
อายุ 60
60 ถ้วน
โอ้ ได้ลูกจักคนแล้วเนี่ย
ได้ลูก เบิ่งได้กับพ่อน่ะผู้เดียวนี่แล้ว ได้กับผัวก่อนน่ะสี่คน
อ๋อ
ครับ ผู้ชายสองหญิงสอง ผัวก่อนน่ะ
เพิ่นก็บ่ค่อยได้อยู่บ้าน
บ่ค่อยอยู่บ้าน ไปเบวิก
เออ เฮ็ดเวียกตลอดเนาะ ที่ไปอยู่ว่าอยู่บ้านไอ้ดงนาขามน่ะไปเฮ็ดเวียกเนาะเออ
ไปเฮ็ดเวียก
แต่แท้เพิ่นอยู่บ้านกุดชุมนี่ครับ นี่ครัวเพิ่น มื้อนี้จะมากินข้าวนำเพิ่นครับ สาวใดก่อนนี่ สบายดี
สบายดีไหมล่ะ
สบายดี
ชื่อหยังก่อนนี่
ชื่อมินตัน
มิน
มินตัน
มินตัน
น้องมินตันนะ ผู้งามงามครับ ผู้สาวบ้านกุดชุมและสาวผู้ไทเด้อครับนี่
ทำเองว่า
กินน้ำมาได้บ่เพชรเอ้ย คันเด็ก
กินข้าวฮ้อนๆ ครับ แม่เพิ่นได้นึ่งข้าวฮ้อนๆ ไว้ท่า
ให้จุ่มให้ได้ ให้จุ่มน้ำหอมให้ได้ จุ่มน้ำเลย
ให้เขาบอก ให้เขาบอกนั่น
วันนี้เอ้ย ข้อยก็เป็นแม่ฮ้างทั้งหมดสองคนนะ บ่ได้ผัว ผัวตาย ผู้นั้นแม่ม่าย
คนที่อยู่ชลบุรีเหรอ
ฮะ อะไรลูก
คนลูกสาวที่อยู่ชลบุรี
บ่
ไม่ พี่ หมายถึงว่าพี่เขา พี่สาวคนเขา
เอาผัวใหม่แล้วนะ ชลบุรีนะ เอาผัวใหม่แล้ว
เอาผัวใหม่แล้วใช่ไหม
เอาผัวใหม่แล้ว เลิกกับผัวเก่าแล้ว อ๋อ ผัวใหม่
มื้อนี้กินข้าวลาบหมูครับ กับบ้าน
อยู่ชลบุรี ได้ผัวใหม่เป็นคนลาวหรือคนไทย
คนลาว ไปแต่บ้านพี่
อ๋อ
ไปนำพร้อมกันแต่บ้านพี่ลูก
เหรอ
เออ แล้วก็แต่งงาน ตะกี้อันนี้ลูกคนไทยได้ไหน อันนี้น้อยลูกคนไทยได้ คนอันนั้น คนแก่น
โอ้
จุลินทร์
สุรินทร์
เออ
หนุ่มสุรินทร์บ่ เออ
แล้วก็ป๊าเลิกกันก็มาเอาคนลาวอีก แล้วก็เลิกกันอีก เอาคนลาวอีก
โอ้ย
เอามาแล้วติ๊บข้าวนะลูกเขาว่านะ เนาะ ติ๊บข้าวน่ะ คนไทยได้ไหน ลูกคนไทยเลย
บ่ให้เพิ่นไปเฮ็ดบัตรประชาชนไทยก็ได้ตัว
ได้เลย บัตรมันก็มี คือคลอดลูกก็คลอดอยู่พุ้นเลยได้
เนี่ย
คลอดอยู่ไทยพุ้น
ถ้าเป็นคนลาวมาเฮ็ดบัตรประชาชนไทยนี่ เฮาก็จะได้สิทธิสวัสดิการในอย่างต่างๆ ยามเจ็บไข้ได้ป่วยนะ ไปหาหมออยู่มุกอยู่หยังอยู่ไสก็ได้
ได้หมดเนาะ
เออ เป็นแต่ไปถ่ายไว้อยู่ได้บ่ยาก
ปรุงแล้วบ่หั่น
ปรุงได้บ่ลูก เอาได้บ่ละ มักดอกนะ เฮาก็เอาได้อยู่อะ
น่ะ เพิ่นก็ยังผู้งามอยู่ จังว่า เดี๋ยวเนี่ยละ เดี๋ยวเดือน 10 เนี่ยเนาะ ไอ้อีกผู้หนึ่งจะมาเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง มารอเบิ่งผู้เดือนผู้ใหญ่เนาะ
ให้เบิ่งลูกเอ้ย
เออ
เอามาแล้วก็
เพิ่นก็บ่แม่นคนขี้ร้าย
ให้คำบอกนั่นโทรหามันว่ามันบ่ว่าง
เออ ก็เบ่งนะ
เออ เออ อันนั้นเราเบิ่ง
เพิ่นบ่แม่นคนขี้ร้ายเว้ย โอ้ย จังว่าผู้จะได้ยามใดไปหาว่าซั่นน่ะ มาพ้อ มาพ้อง่ายๆ น่ะ โอ้ สายแน่นนี่ล่ะ
สายแน่นนะ
เออ นี่นะ
พ่อเปิดเบียร์กินเลยนะ เปิดยังอ่ะ เปิดกินเลย
น้องเพิ่นก็เป็นคนเว้าบ่ค่อยเก่งคือกันเนาะ
เว้าบ่ค่อยเก่ง
บ่
พอดีละพี่นัทเป็นคนใจเย็นอยู่ พี่นัทคนใจดี
คนมักอาย
เออ โอ้ จักบักฮุ่งงามอยู่ตัวนี้ ฝีมืออยู่เด้นี่ ตำบักหุ่งแซ่บอยู่บ่ พอได้กินอยู่บ่ ใส่นั่นใส่นี่เข้าไปก็แซ่บดอก เออ เออ พออยู่ดอก มันหลายอย่างอยู่ พี่พ่อเพิ่นก็เฮ็ดลาบหมูครับ เฮ็ดลาบสุก
นี่ลูก
เออ
อันนั้นเขาปลาก่อน
นี่นะพี่สาว
น้องมิ้น
นอนกันสองคนเหรอ นอนด้วยกันปะ เหรอ
แม่เป็นฮอดอะ
แม่น้องมิ้นครับ เพิ่นว่าสาวลาวบ่ตั๋ว เพิ่นว่า
ใจร้อย
แม่นบ่ ใจดีเนาะ
ใจดี
นะ
บ่ตั๋วบ่ต้มบ่เบี้ยวนะ
เพิ่นมีลูกสาวยังอีกอยู่คนหนึ่งอยู่เด้อครับ 22 ปี ผู้ใดจะต่อคิวไป ผู้ใดจะจีบต่อคิวจีบนี่ยกมือโลดเด้อ
อายุ 36 ปีผู้นี้นะ
ผู้นี้ 36 บ่
เออ
อ๋อ 36 แต่ว่าเพิ่นผิวพรรณดีเนาะ
มันอยู่ 5 ปีแล้วกรุงเทพฯนะ
ไปอยู่กรุงเทพฯตั้ง 5 ปีละ ทำงานครับ
เป็นแม่บ้านนี่ เป็นอันนี้ไอ้กุ๊กนี่แหละ เป็นไอ้กินนี่แหละ
โอ้ เดี๋ยววันที่เดือน 10 นี่เพิ่นจะมาผูกแขนน้องสาวอยู่ ถ้าเบิ่งเด้อครับ บ่ตั๋วแน่นอนเนาะ สาวลาวเนาะ
แน่นอน
คนอยากได้เมียผู้สาวลาวหลาย แต่ว่าเขาหันย้านผู้สาวลาวตั๋ว
โอ้ย แม่สิบ่ตั๋ว เฉพาะแม่นั่น แม่น่ะจริงใจแล้วก็ใจกับลูก
เนาะ นี่ครับ มาเบิ่งฮอด
กับลูกแม่นั่น
นำผมมานำมาเบิ่งฮอดบ้านแม่เพิ่นนี่ครับ เพิ่นสนับสนุนเต็มที่เลยครับ ผมก็ดีใจนำพี่นัทนี่
คันปิดเน็ตก็โทรหา กับปิดเน็ตก็โอ้ยอุกแล้วลูกสาวก็
โอ้
ปิดเด้อ ลูกหลานมาอย่ามาอย่าเมื่อ
ได้ลูกสาวหล่าก็ซ้ำว่า
เด้อ เบิ่งให้แย่แล้วลูก ให้โชคให้มานั่นละมารวยได้ มาให้รักษา
แฮงได้ลูกสาวหล่าแม่นี่แฮงโชคดีคักแล้วนี่เนาะ มุ่นขอนเด้นี่ <laughs> พี่นัทโชคดีแหละ ได้ลูกสาวหล่าครับ พี่นัทเพิ่นก็มีขนมมาต้อนนำนี่ กับแกล้มครับ
มาแม่ล่ามานั่งที่ลูก
เพิ่นจะรอตำบักหุ่งซะก่อนบ่ ไผจะตำบักหุ่ง ตำโลดก็ได้
แซ่บแค่นั้นมันตำนะ
บ่
อ่ะ ตำลูก ตำแซ่บครกใหญ่นั่นน่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็กินโลด
โชว์ฝีมือหน่อยแล้ว
เออ เดี๋ยวจะซิมซอย
โชว์ฝีมือหน่อย
เออ สาวบ้านหนองเดิ่น สาวบ้านหนองเดิ่นเฮาไปถ่ายนี่ โอ้ย เฮ็ดแนวกินเก่งคักเด้
เอามา เอาครกมา
ปลาเผานำครับ
เดี๋ยวผมกลับไปไทย เดี๋ยวผมโอนมาให้เพิ่ม
มื้อนี้กินปลาเผา พ่อเพิ่นก็เฮ็ดลาบหมูครับ โอ้ น้องเพิ่นก็เฮ็ดตำบักหุ่ง
เดี๋ยวกลับไปไทยก่อน
มาชิม ยัง ล้างเนี่ย ซิมตำบักหุ่งสาวผู้ไทยกุดซุ่ม
ว่าแบบมันมาอยู่ลาวก็ได้บ่
ฮะ
มาอยู่ลาวก็ได้บ่
ได้
ได้ ไปๆ มาๆ ก็เป็นหยัง มาพี่ไปนู่น
เออ ไปๆ มา
เขาซื้อนะลูกเนาะ เอาโทรศัพท์ไปให้
โทรศัพท์เดี๋ยวผม
เออ เรากลับ
เดี๋ยวมา ผมโอนตังมาเพิ่มให้ เดี๋ยวผมกลับไทยก่อน เดี๋ยวโอนตังมาเพิ่มให้แล้วให้น้องเขาซื้อ
ตำแล้วครับ
เงินผมฝากประจำไว้ไงแม่
โอ้
มันต้องครบกำหนด
แม่นแล้ว
มันถึงจะเบิกได้
ถ้าเดือน 10 มันเป็นเดือน 11 บ่หรือบ่ เออ คือเดือนนั้นแต่เป็นเดือน 9 เนาะ นี่ก็เนาะ เดือน 9 เฮาละล่างนะ
เดี๋ยวเดือน 10 ก็เดือน 9 นี่น้องครบ 18 แล้ว
สุอย่างเลยนะ กินหยังก็แซ่บ นี่ครับ
มากิน
โอ้
นำน้อง
บ่ได้มากินนำน้องเพิ่นครั้งแรกเด้อครับเนี่ย ต่อไปจะได้มากินนำพี่นัทไปเรื่อยแล้วเนี่ย วันที่ 10 เดือน 10 นี่เนาะ
เออ มาแล้ว บ่มาบ่ได้แล้ว ให้มาแล้ว มานำ ให้มานำลูกแล้ว มาโลด
พี่ เออ พี่ พี่ ตำบักหุ่งเรียบร้อยแล้ว ยัง
ลูกละ 20,000 นะ
ลาบ โอ้ย เป็นตากิน เอาจัดเนาะมัน สองถ้วยโลด
ซื้อเบียร์ซื้ออะไรก็
หัวอยู่ไหน อันไป เพิ่นน่ะไปเบิ่งคันจะแม่นในผู้มีอะนะ
ก็สองแก้ว เห็นตัวเจ้าได้แก้ว เจ้าได้บ่
แม่เป็นผู้ใหญ่ แม่เปิดก่อน แม่พ่อเปิดก่อน
นี่ครับ ผู้สาวเพิ่นก็เตรียมน้ำอยู่ครับ พี่นัท อาหารก็พร้อมแล้วเด้นี่ พ่อกับแม่ พ่อเพิ่นก็ลาบหมูสู่กินครับพี่
อ้าว ลูกเต้ามาเรียนมาสาได้
อยู่ดีมีแฮงแล้วบ่ผู้คนนะ
อยู่ดีมีแฮง
นั่งพี่โลดเจ้า
ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล ผู้อยู่
แค่นั้นไม่ใช่ เออ นะฮะ
มาได้ก็เพิ่นมาเรียนมาสานนะ เอากินเหล้า
นั่งมากินด้วยกัน
เออ
เอาไป
อย่ามา อย่ามา ที่เข้าบังบ่ให้
เป็นไหนแซ่บอยู่บ่
แซ่บ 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 กินข้าวสามัคคี เอานั่งลงลูก นั่งลง
นั่งลง กิน กิน
อ้าว
เจ้าไปไว้บนมาความได้ละเอาเนาะ เออ นะ
เป็นอะไร
พี่มาเด้อครับ มากินข้าวสามัคคีบ้านกุดซุ่ม เมืองอัสสะพร แขวงสะหวันนะเขตเด้อครับ เอาโลด เอาโลด กินโลด
มากินข้าวกับบ้านน้อง น้องมินตัน
นี่ครับ น้องมินตันกัน งาม งามครับ เอา เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันเด้อครับเด้อ เดี๋ยวจังมาเว้ากันใหม่ เดี๋ยวมีขนมมีหยังมาต้อนเพิ่นอีกอยู่เด้อ พี่นัทเพิ่นขนมาหลายคัก
ก็เดี๋ยว
กินอิ่มแล้วน้องมินตัน
ที่ผมจะจองตั๋ว
มีหมากม่วงขนมมาต้อนเพิ่นนำครับ
ต้องจองสอง
กินข้าวแซ่บบ่น้องมินตัน แซ่บครับ พี่นัทแฮ่งจะแซ่บแล้วเนาะ พี่นัทเนาะ
เห็นแล้วแหละ คนละก็เลย
อีกบ่เฮา อีกบ่เฮา
เดี๋ยวก่อนมื้องาน ต้องซื้อเป็นชุดเป็นชุดได้ดินะ เอามาไว้แต่ปาดนี่
พ่อแม่นะ
เดี๋ยวปีใหม่สากล เดี๋ยวผมนั่นตังค์มาให้แล้วซื้อที่ จะได้ที่ว่า 120,000 ใช่ไหม จะได้ซื้อไว้แล้วก็
ซื้อไว้ให้น้องลูกนั่นแหละ
แล้วก็
กลับมาบ้าน
เดี๋ยวมาปลูก ค่อยปลูก
เออ ตั้งบ้าน
ตั้งบ้านแล้วก็มะม่วง มะม่วง
เออ พอได้อยู่ บ่แน่เด้ หาขยายครอบครัว หามีน้องมีหยังอีก <laughs> เพิ่นก็วางแผนเด้เนาะ เพิ่นรักจริงเด้พี่นัทน่ะ
พ่อแม่ไปฮะ
เพิ่นบ่ได้ เออ
พ่อแม่ไปดูแลให้
พ่อแม่ไปดูแลพระ
แม่สิปลูกมะลำไย ปลูกมะมีมะม่วงไว้นะ โหได้โหไว้
เที่ยวไปเที่ยวมา
ก็กินมันใหญ่ขึ้นก็ชูนั่นแหละกิน
เอา ยับเข้ามาใกล้ๆ กินโลดเด้อพี่ครับ พี่ มีของหวาน มีไอ้
กินเลย กินเลย
มีบักนี่ เอาถุงใส่เปลือกมัน บ่มีแล้วบ่ เออ เออ ครับ มีมาต้อนพุ้นนะ กินข้าวแล้วก็มีขนม มีบักลำไย มีบักม่วง แจ่วบักม่วงครับ ขาดบ่ได้ ตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่นี่ ผมไปฝากไผติดใจเบิดเด้นี่
เหมือนเดิม แจ่วบักม่วง เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ครับผม พี่นัท พี่นัท รสชาติเดิมไหมครับ
เหมือนเดิม
แฮงมื้อนี้แฮงแซ่บได้ ได้กินนำผู้สาว
เข้ามาไปลูก
มื้อนี้เพิ่นก็มาเว้ามาทาบทามไว้ครับ เดือน 10 เด้อ ข่าวดี ผู้ใดก็มีแต่มาลุ้นนำพี่นัทอยู่
โอ้ ลุ้นแล้วเนาะ
เออ นี่ครับ ครับผม ดีครับ โอ้ คือกันอยู่ตัวนั้น หน้าตาคือกันครับ เออ
หมู่เพิ่นนั่นแหละ
หมู่ไอ้น้องก็ยังเหลือหลายอยู่บ่ หมู่น้อง
หลาย แต่เขามีผู้บ่าวหมดแล้ว
บ่ มีอยู่บ่คนโสดบ้านนี่
มี
บ่
มีก็บ่หลาย เขาไปหาเงิน
ไปไทย
ไปไทยเบิดบ่ อ้าว ขยันนี่ครับ ผู้ใดก็มีแต่ตั้งเป้าไปไทยเบิดซุมื้อนี้นะ
โอ้
มาแต่แล้วนาแล้วหยัง มันถืกนะ ไทยเฮ็ดอยู่ลาวน่ะเนาะ
แม่นละ
ค่าแรงอยู่ลาวมันถืกอีหลี
ค่าแรงลาวนี่มีแต่ 2 ล้าน ล้านปลาย
ไปเฮ็ดอยู่พุ้นยังได้ ผู้ขยันก็ได้ 15,000 อยู่เด้
เออ 15,000
12,000 15,000 มันก็ยังพอได้เก็บเด้เนาะ
ต่ำสุด ต่ำสุดก็ 9,000 ได้คนลาวไปทำงาน
แต่ว่า 9,000 ก็ต้องกินอยู่นำ
เออ
อยู่นำเขา เขาเลี้ยง 9,000
ลูกสาว มา พอไปทำอิดก็ 9,000
มาได้ฮอด มาฮอดมาถึงแล้วครับ มาเบิ่งบ้านเบิ่งหยังนำพ่อนำแม่เพิ่นล่ะครับ ได้คักๆ ครับผม เดือน 9 นี่ครับ เดือน 10 นี่ พี่นัท ดีใจนำพี่นัทนำครับ ผู้ใดก็ แต่กี้ผู้ใดก็เป็นห่วงอยู่ คือจะคุยกันง่ายแท้ เพิ่นว่าขอละเดือน 10 เพิ่นนะ มาผมก็ได้วิ่งมาเป็นสักขีพยานนำ เดือน 10 นี่มีข่าวดีแน่นอนครับ ถ้าฟังข่าวนำเด้อ น้องนี่หมู่รุ่นเดียวกันได้ผัวมีอยู่บ่
บ่มี
บ่ทันได้มีบ่
ยัง มีแต่ผู้บ่าว
มีแต่ผู้บ่าว
มีแต่เพิ่นละสิเอาก่อน
เพิ่นนี่ละจะได้ก่อนหมู่กันซั่น ได้บอกหมู่อยู่บ่ล่ะ หมู่ว่าจังใด
บ่ว่า บ่ว่าจังใด บ่ละ
หมู่ก็บอกว่าหาให้แน่
หาให้แน่บ่ เออ บอกได้เด้อ เด้อ มาเด้อ เดือน 10 เด้อ บอกหมู่มันเด้อ เดี๋ยวจะพาบ่าวไทยมานำ เออ โอเคเด้อครับ เพิ่นว่าสัญญากันแล้วเด้อครับ น้องเพิ่นจะชวนหมู่มานำนะ
ชวนหมู่มาหลายๆ หมู่เพิ่นน่ะ
ชวนหมู่มาหลายๆ เอาแต่บอกเด้อ ซี่บอกเด้อ ผู้ใดคนโสดเด้อ
ผู้ใดโสด ผู้ใดบ่โสด
เอาแต่คนโสดเด้อ คนมีผู้บ่าวบ่เอาเด้ บอกเนี่ย สะกิดเฮาเนี่ย นี่ครับ แฟนผู้สาวพี่นัทครับผม เดือน 10 นี่มีข่าวดีแน่นอนครับ พ่อแม่เพิ่นก็พร้อมนำเบิดสุคนครับ ใจดีคักอีหลี พู้นน่ะ กินข้าวแล้วก็กินได้
ของหวาน
ของหวานพู้นน่ะ มีหลายคักครับพู้นน่ะ
ชัยภูมิ
ใช่กัน อำเภอชัยภูมิละบ้านนาแดง
ว้าว
เออ
ตอนนี้ก็กินข้าวกินน้ำกินขนมก็อิ่มเรียบร้อยแล้วครับ ญาติพี่น้องเพิ่นมาพี่น้อง
ย้อนลูกนำลูกเอง
ป้าน้าอาเพิ่นมากินนำครับ โอ้ย ซุ่มแซวสามัคคี
จะได้ 4 ปี 5 ปี ก็ยังได้พาอีหลานมา
ครับ พูดแล้ว
ใหญ่ซักจะว่าเออนะ ใหญ่โสย ใหญ่โสย
ตำบักหุ่งเผ็ดบ่ โอ้ มันหน่อย มันหน่อย มันแต่เขาใส่ 5 เม็ดเนาะ มันตำบ่หลาย
มันยังบ่เปิด
เออ
ให้กินน้อยเลย เอ็ดกับเข้มเด้อ เขาบ่กินน้ำ
เออ นี่ครับ ก็ 6 โมงแล้วก็จะได้ขอลาเพิ่นกลับแล้วได้บ้านนี่เนาะ เดี๋ยวทางกลับไปนอนอยู่ไอ้อัสสะพร
บ้านพัก
ทางมันบ่ดี ย่านมันมืด มันบ่เห็นไอ้ร่องนะ ตกร่องแล้วมืดเอาเด้
ทางก็ยาก มาหายาก เพราะว่าฝนก็จะพอตก
อีหล่าเด้ อีหล่าได้ประขาย่างอยู่เลย
ใครแน่เนี่ยมันยังหยุดมามื้อวานมื้อก่อนนี่
แม่นแหละ มื้อนี้ยังแดดได้
เออ ถ้ามื้อนี้บ่แดดแล้ว โอ้ย
เออ ทุกบักใหญ่
เออ นี่ครับ พ่อกับแม่เพิ่น
มื้อนั้นจะทายาพาลูกมา
ลุงเขาก็ได้
ก็จะลากลับรถเด้อครับเด้อ เดี๋ยวว่าเดือน 10 เนาะ เดือน 10 เดี๋ยวให้เพิ่นนัดมื้อนัดเว็นกันเด้อ
มื้ออื่นบ่ได้มาแล้วเนาะ
ไม่ได้มาแล้ว
เออ กลับเลยเนาะ กลับเลย เออ
เราพักงานมา
เดี๋ยวอันนี้ก็บ่ได้ไปนำบ่
เดี๋ยวเดือน 10 เดือน 10
เดือน 10 เดือน 10 เพิ่นมาผูกแขนแล้วเพิ่นจั่งเอาไปนำเลย
เอาไปแด้
เออ
เดี๋ยวเดือน 10 มา
เออ
อายเพิ่นแล้ว
ไปนี่อายแต่ไป มันมีความฮู้ความห่างแด้
แม่น
บ่ได้เป็น เพิ่นก็บ่สอนเอาได้
นี่นะว่าแม่เพิ่นมันบ่รักบ่แหลม มันงามๆ อยู่พ่อแม่
เพิ่นส่งเว้าง่ายอยู่ดอก นี่เบิ่งแน่ ผู้งาม ผู้จบ ผู้งามก็เด้อ
อันนี้หมู่กันนี่นั่นแหละ น้องสาว เออ หลานนี่แหละ
เว้าง่ายบอกง่ายอยู่ดอก
จูงแขน
พี่นัทเพิ่นก็เป็นคนใจเย็น เป็นคนใจดีเพิ่น
นั่นแหละ
ครับ
เพิ่นก็ใจดีอยู่เนาะ ลูกก็ได้
ก็ดีใจนำเพิ่นอยู่ สมกับเพิ่นอยากได้เมียสาวลาวอยู่ดอก
บ่มีค่ะ มันเนี่ยบ่ทันได้มีจักคนบ่
เพิ่นก็เลิกกับแฟนมาเป็นโดนแล้ว หลายปีแล้ว 10 กว่าปีละ
ได้จักคนลูกเพิ่น
สองคน
ใหญ่เบิดล่ะ
หญิงคนชายคน
ใหญ่เบิดล่ะ เพิ่นบ่ได้ไปยุ่งกับลูกกับหลานเพิ่นแล้ว ใหญ่เบิดล่ะ
เออ เขาคนไทยนะว่าไปว่ามาเขาเพิ่นมันหากินได้กินบ้านได้
ใหญ่เบิดแล้ว
ลูกโตหมดแล้ว
แม่นแล้ว เขาโตหมดแล้ว เขาหากินไปกินมัน แล้วเขาเห็นแล้ว เขาสิบอกว่า แล้วเขาอยู่คนนั้นได้ 8 ปี ไปอยู่ลูกสาวนั่นแหละ
อยู่ไทย
ไปกรุงเทพฯ ก็ไป ไปอยู่อันเฮ็ดงานอาหารอยู่กรุงเทพฯ อยู่เพชรเกษม
แม่ ผมแก่บ่
แก่ก็บ่ได้แก่ปานใด สีหน้ายังมีอยู่นะ อายุเท่าไหร่
ให้ทาย
โอ้ย คนจนแก่เชื้อไทยเชื้อใหม่
ค่าเน็ตเมื่อกี้ใช้ทั้งเดือนบ่ หรือว่าอาทิตย์หนึ่ง
เดือนหนึ่ง
รายเดือนครับ
อ๋อ
เป็นเดือน
โอเค
ใส่หลักใดอยู่แถวนี้
หลัก 5
หลัก 5 ดีกว่าหลัก 9 บ่
เดี๋ยวคราวหน้าจะได้ซื้อเบอร์โทรหลัก 5 ได้ไงเพราะเรามาแถวนี้
ครับ
เออ เบอร์โทรหลัก 5
เขาใส่หลัก
หลัก 9 บ่มีสัญญาณ
หลัก 9 บ่มีตอนนี้
เออ
บ่มี ถ้าหลัก 5 นี่มีนะ เครือข่ายหลัก 5
เออ อันนี้ก็หลัก 5 อยู่
นี่
เพราะว่าซื้อเน็ตมาจากด่าน
เออ
ซื้อเบอร์
เออ
ด่าน เปลี่ยนเบอร์มา
เป็นไงล่ะ แซ่บอยู่บ่ ลาบงัวน่ะ ลาบหมูน่ะ แซ่บอยู่บ่
แซ่บดอก
ลาบหมู
แซ่บ
แต่หมูก็แซ่บ
บ่ทันปลาเผา ปลาเผาเบิดไปตัวหนึ่ง
ก็มีอยู่ได้น่ะ
เออ
เออ ได้ ได้ ขอบคุณขอบใจหลาย
เดี๋ยวพุ้นละเดือน 10
เจอกัน
ต้นเดือนเจอกัน จึงกินแซ่บๆ ม่วนๆ
มาใหม่ เออ ใหม่ ตั้งใหม่ ลูกใหม่
ให้ลูกโอนเงินมา 20,000 ก่อน แม่สิซื้อหมูไว้
ได้ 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 ได้
เตรียมไว้ แม่เตรียมไว้
ซื้อหมูเอา ซื้อหมู
ถ้าลูกมาปุ๊บ ซื้อปุ๊บมันก็บ่ทันเลย ซื้อหมู
ไม่ทัน ไม่ทัน ต้องโอนมาก่อน
เออ โอนมาก่อน
เราซื้อหมูเตรียมไว้ เตรียมไว้ หมูกะก็ล้างตายไปแล้ว เขากิน
โอ้ คนหลาย
เฮ็ดหมู เฮ็ดข้าวปุ้นมาแล้ว ข้าวปุ้นนี่ ข้าวปุ้นจัก
จะเอาจักหมื่นอยู่
หมื่นพุ้นแหล้ว
20,000
หมื่น
สาม
เออ
เอา 40,000 ไป
พ่อ ครับ อ้าว ไว้วางงุ้นนี้เลย นั่นก่อน แม่
40,000 40,000 พอดี
อ้าว
เพิ่นแจกเบิดสุคนเลย ใจดีคัก
เออ มาเลยเด้อ
ให้มาเลย
พกมาน้อย
คือบ่พกมาเยอะๆ
เออ พกมาน้อย
เดี๋ยวเพิ่นจะนี่อยู่ เพิ่นจะเก็บไว้แต่ซื้อโทรศัพท์ให้ผู้สาวเพิ่นนี่นะ
เก็บไปแต่งงาน
เก็บไปแต่งงานวันเดือน 10 นี่แหละครับ
บ่ยากดอกเงินส่ำนั้น
เออ
คราวเดียวก็ได้
เออ
เดี๋ยววันที่ 7 เดี๋ยววันที่ 7 โอนมาให้
ได้มาพ้อมาถึงเลย โอ้ยเนาะ แต่กี้ก็เป็นห่วงอยู่ เอ้ย ผู้ใด ไอ้เพิ่นว่า คือจะของ่ายคักแท้ เพิ่นว่านะ เอ้ย เดือน 10 จะแต่งแล้วพี่นัท ก็เลยอยากมาเห็น เดี๋ยวมารอบหน้าชวนผมมาด้วยหน่อยนะพี่นัท นะ ก็เลยได้มานี่แหละครับ อยากมาเห็นแล้ว เอ้า ก็จะของ่ายคักแท้ เพิ่นจะมาถืกตั๋วบ่
ก็มามื้อนี้เนาะ บ้านนี้เนาะ
เออ บ่ได้เห็นเลย
จึงอาจจะพอแล้วไปพุ่นเนาะ
แม่น
โอ้ เคยมาเนาะ
แถวสองคอน
ข่อยมาเรื่อยๆ อยู่
สองคอนไปบ่
ไปเบิด เข้าไปฮอดวังเวียง เวียงไช บ้านบงเพิ่นเนาะ บ้านอีหยังพุ่น
เออ
เออ ไปเบิด
ไปหมดแถวนั้นเนาะ
เออ บ้านหนองเดิ่น บ้านในกุดหิน กุดหยังไปเบิด
ถ่ายยูทูบ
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 ก็ผู้ใดก็เป็นห่วงเพิ่น บ่แม่นจะถืกผู้สาวตั๋วซะบ่เนาะ ก็เลยบาดนี้อุ่นใจแล้ว บาดนี้มาพ้อมาเห็นแล้วนี่ บ่ตั๋วบ่ต้มดอกนี่ พ่อแม่นี่ ฝากเบิ่ง
ความจริงใจและก็ความมั่นใจ ขอให้ทำลูก
ฝากเบิ่งน้องเพิ่นไว้ถ่าพี่นัทแน่เด้อ เดือน 10 นี่มาแน่นอน เดือน 10 นี่ อีกบ่กี่มื้อ
ดันเอ้ยว่า น่า เขาเช็คมาว่ะ ว่าเช็คมา เขาจะนั้นมาว่ะ
เออ
โทรศัพท์มันนี่แหละ
น้องก็จับโทรศัพท์แล่นมานะ จ้อยๆๆ
โทรศัพท์เพิ่นก็พัง ได้อาศัยโทรศัพท์เพิ่นพัง ได้อาศัยโทรศัพท์น้องนี่
เล่นๆๆ มาแล้ว
ถ้าซั่นก็ติดต่อบ่ได้
อยู่นำน้องแล้ว แล้วอยู่แอเดียวแล้ว สองไอ้น้องเพิ่นน่ะอยู่นำเดียว
มันตัวเล่นมานอนนำกันอยู่นี่ เราเล่นน่ะค่ะ มากับ
นี่ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ลงมาจะกลับบ้านแล้วครับ ครับ สายลงมาเบิ่งแหน่ ผู้นี่ <laughs> โอ้ คือกันนี่ ได้ยืนคู่ใช่พี่ โอ้ คืออยู่ด้วยนี่ <laughs> สายเอามือออกกันนะ เออ ครับ คือกันดีๆ ครับ โอ้ แต่ฮักอีหลีครับผม <laughs> หาให้ได้เด้อ ไอ้คนน่ารักปานนี้เด้อ เออ พี่นัทเพิ่นหาพ้อแล้วเด้อครับบาดนี้ เออ